ฮิฮิ เจ้าใจดีจัง สิ่งที่เจ้าต้องการคือบทที่สองของเคล็ดวิชาไหมอัคคีใช่ไหม แต่เสียใจด้วยนะ ตอนนี้มันไม่อยู่แล้ว
เวรเอ้ย เจ้ากล้าดียังไงถึงได้มาทำลายรากฐานในอนาคตของตำหนักหลี่ฮั่วของข้า ข้าจะฆ่าเจ้า อสรพิษสีเขียวกลืนกินนภา
เจ้าหยาน ข้าจะทำให้เจ้าได้เข้าใจในการใช้วิชากระบี่ดาวตก ตั้งใจฟังให้ดี ข้าจะสอนแค่หนเดียวเท่านั้น
ได้เลย
เพลงกระบี่ซิงหยู ควบแน่นกระบี่
อะไรกัน
เพลงกระบี่ซิงหยู กระบวนท่าที่สอง สังหาร เพลงกระบี่ซิงหยู กระบวนท่าที่สาม
ไม่ ข้าเป็นคนของตำหนักหลี่ฮั่วนะ เจ้าฆ่าข้าไม่ได้ ค่ายกลขนาดใหญ่นี่คือพื้นฐานของเคล็ดวิชากระบี่ดาวตก อาจารย์ ท่านแค่ใช้วิธีง่ายๆในการฆ่าเขา
มันไม่ได้ยากอะไร ถ้าเจ้าเข้าใจในเคล็ดวิชากระบี่ดาวตกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันคงง่ายสำหรับเจ้าที่จะทำอย่างนี้ จดจำความรู้สึกของการต่อสู้เมื่อกี้ไว้
ข้าเข้าใจแล้ว อู่หยางตายแล้ว ข้าไม่คาดเลยว่าหยางเฉินจะแข็งแกร่งนัก
เราทำยังไงกันดี ข้าไม่อยากตาย เจ้าหยาน เราทำยังไงกับพวกโง่นี่ดี เจ้ารู้ว่าต้องทำอะไรใช่ไหม
คนที่เห็นแก่ประโยชน์ และหลงลืมความจริง สมควรถูกฆ่า
พี่เจ้าหยาน ข้ารู้ว่าข้าผิด ข้าจะไม่สู้กับท่านอีกแล้ว
ข้าตาบอดเพราะความโลภ ตราบใดที่เจ้าไม่สังหารข้า ข้าให้คำสาบานต่อเจ้า เจ้าทำอะไรก็ได้ตามที่เจ้าต้องการ นายน้อยหยาง ได้โปรดอย่าปล่อยให้เจ้าหยางสังหารข้า ข้ารู้ว่าข้าสมควรตาย แต่ได้โปรดให้โอกาสข้ามีชีวิตเถอะ นิกายนเรศวรยินดีเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านดาบสวรรค์ ข้าขอร้อง ตระกูลเล่ยยินดีรับใช้เจ้าหยางในฐานะเจ้านาย
ตระกูลราชวงศ์หมิงก็ต้องการคารวะต่อหมู่บ้านดาบสวรรค์เช่นกัน
เจ้ามาตอแยข้า ข้าจะคิดถึงมิตรภาพของเราที่สุสานวูซุน ข้าสามารถไว้ชีวิตเจ้าได้ แต่เจ้ามาวุ่นวายกับอาจารย์ของข้า เจ้าต้องตาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ